เลขบัตรประชาชนท้ายไม่ดีควรทำยังไงมึงรู้ได้ไงว่าเลขบัตรประชาชนไม่ดี ถ้าเลขบัตรประชาชนไม่ดี มึงก็ไม่ต้องรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต ไม่ต้องใช้สิทธิ์สามสิบบาท ไม่ต้องรับสวัสดิการจากรัฐบาล พอเลขถามตัวท้ายมึงไม่ดี เป็นเหตุให้มึงเนี่ยไม่ได้รับสวัสดิการจากอะไรจากรัฐบาลคำถามคือมึงรู้ได้ไงว่าเลขท้ายมึงไม่ดีใครบอกมึงเขาลันเลขเลขก็แค่เลข มันแค่ชี้เฉพาะเบาะเจาะจงตัวมึง มันจะมีอะไรดีไม่ดี มันไม่เกี่ยวกับเลขสายตัวท้ายมันเกี่ยวกับความวุ่นเวอร์ของมึงอะเรื่องเยอะเรื่องมาก วุ่นวายปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อใครเชื่อเลขสามตัวท้ายบัตรประชาชนไม่ดีคือปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อวุ่นวายเยอะแยะยุ่งเหยิง ยุ่งยากวุ่นวายเพ้อเจ้อแม้กระทั่งเลขบัตรประชาชนสามตัวท้ายจะให้กูแก้ให้ว่าเลขบัตรประชาชนสามตัวท้ายไม่ดีทำยังไง มึงก็ตายแล้วเกิดใหม่ ง่ายเกิดใหม่มึงจะได้เลขท้ายบัตรประชาชนสามตัวละตัวใหม่ ง่ายง่ายไหมมึงบอกเลขสามตัวท้ายแก้ยังไงตายแล้วเกิดเกิดแล้วไปขอเลขที่บัตรประชาชนใหม่ไปแจ้งเกิดใหม่เดี๋ยวมึงจะได้เลขใหม่มาถ้าได้เลขใหม่มาไม่พอใจอีกตายตายอีกรอบหนึ่งแล้วไปขอเลขใหม่ไปแจ้งเกิดใหม่ไม่พอใจอีกตายอีก จนกว่ามึงจะพอใจในเลขบัตรประชาชนมึงกูชอบเวลาเจอเรื่องปัญญาอ่อนเนี่ยกูจะฟาดฉ่ำมากกูชอบ เออแล้วก็พระพยอมมาเราจะไปถวายเงินท่านเพื่อปิดหนี้สินเมื่อกี้อาจารย์คุยกับพระอาจารย์พยอมเรียบร้อยแล้วท่านก็อนุโมทนาสาธุกับกลุ่มเราด้วย แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะโอนบัญชีเนี่ยเข้าวัดเข้าบัญชีวัดไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะทำป้ายไปถวายท่าน ที่สวนวัดสวนแก้ววันที่ห้า ใครว่างวันที่ห้า เก้าโมงเช้าไปเจอกันที่วัดสวนแก้ว วัดสวนแก้ววัดพระพยอมอะนะ อ่านนทบุรีใครว่างไปเจอกันเราจะเอาเงินไปถวายท่าน สองล้านกว่าบาท เพื่อปิดหนี้สินที่ท่านโดนค่าปรับที่ดินปิดจบแล้ว ปิดจบแล้วเมื่อกี้คุยกับท่านท่านบอกอาจารย์พระพยอมเนี่ยท่านบอกว่าท่านจะแบ่งชำระสี่งวด อาจารย์ก็เลยมีเจตจำนงว่าจะปิดบัญชีนี้ให้ท่านเลยปิดยอดไปเลยคือล้านเก้าแสน หนึ่งล้านเก้าแสนบาทเป็นการปิดยอดและทนายอนันตชัยเนี่ยท่านแนะนำพระพยอมว่า ให้จ่ายทีเดียวให้จบไปเลยไม่ต้องผ่อน อ่าไม่ต้องผ่อนอาจารย์ก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวอาจารย์รับผิดชอบก็ตกลงว่าได้สองล้านสองแสนกว่าบาท สองล้านสองแสนกว่าบาทก็อนุโมทนาสาธุกับท่านทุกคนด้วยปิดแล้วเรียบร้อย เรารอไป ไปถวายด้วยกันอย่างเดียวไปถวายวันที่ห้า ห้าธันวาไปเจอกันวัดสวนแก้วไปฟังเทศจากท่านให้ท่านสอน อบรมบ่มนิสัยพวกเราหน่อย อ่าเราไปทำกองบุญด้วยกัน ไปให้กำลังใจท่านว่าที่ดินเนี่ยพลุงพลังกันมายี่สิบปี ปัดบัดนี้ปิดจบเรียบร้อยแล้วเป็นเงินค่าปรับที่เสียไปล้านเก้ากลุ่มคนตื่นธรรมเรา ช่วยกันดันจนปิดจบหมดทุกอย่างยุติก็เคลียร์ให้ท่านจบเลย นี่ทำประโยชน์ให้วัดวาอารามศาสนากลุ่มเราทุกคนคนตื่นธรรมทุกคนทุกท่านกลุ่มเราสุดยอด วันที่หนึ่งที่อาจารย์บอกว่าจะไปวัดพุทธบาทพระบาทน้ำพุไม่ใช่พุทธบาทพระบาทน้ำพุสระบุรีเปลี่ยนแล้วนะยกเลิก ไม่ว่างแล้วเปลี่ยนไปเป็นวันที่ วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันที่หก หกธันวาแทน ไปวันที่หกธันวาแทน เซ็นทรัลพระรามสองบ่ายสาม หลวงพ่ออลงกฎ เราจะไปถวายเงินปัจจัยท่านที่นั่นเพื่อช่วยเหลือท่านดูแลวัดพระบาทน้ำพุ เราคงไม่ได้ซื้อของไปเพราะของมันเยอะมากคงแบกไปแต่ใครจะเอาของไปถวายท่านเอาไปถวายได้นะ แต่อาจารย์คิดว่าถวายเงินปัจจัยให้ท่านไปบริหารจัดการในวัดน่าจะดีกว่าวันนั้นเราจะเจอหมอบี อาจารย์จะขึ้นเสวนาธรรมกับหมอบีในวันนั้นด้วยบนเวที จะขึ้นเสวนาธรรมกับหมอบีในวันนั้นด้วย ไปเจอกับวันที่หกเซ็นทรัลพระรามสองบ่ายสาม วันที่หกธันวา เซ็นทรัลพระรามสองบ่ายสามวันที่หกธันวา โน้ตไว้เลยนะ ทุกคนโน้ตไว้เลยเราจะไปกราบหลวงพ่ออลงกฎเพื่อถวายเงินปัจจัยช่วยเหลือวัดพระบาทน้ำพุและกิจการงานของท่านทั้งหมดเพื่อดูแลคนผู้ป่วยต่างๆสัตว์ยากไร้อะไรก็แล้วแต่เราจะเอาเงินไปสนับสนุนท่าน นะ เซ็นทรัลพระรามสองบ่ายสาม วันที่หกธันวาคม ไปกราบหลวงพ่ออลงกฎไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็อาจารย์จะขึ้นเสวนากับหมอบี เสวนาธรรมกับหมอบีด้วยเขาจัดตรงไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ไปหาเอาเดี๋ยวมึงก็เจอ เดินเดินดูเอาเหอะ ถามถามคนแถวนั้นถามยามถามรปภถามเจ้าหน้าที่ถามแม่บ้านเดี๋ยวเขาก็รู้ถามใครเขาก็รู้จักและใครต้องการจะร่วมบุญ สร้าง ทองคำหนักหนึ่งกิโลกรัมกับอาจารย์เพื่อถวายวัดป่านาคำน้อยสร้างเจดีย์ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า สามารถร่วมบุญกับอาจารย์ได้ไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลมแล้วก็ เอส เอ ที ยู แล้วเข้าไปแล้วกดหมายเลขสาม เข้าไปแล้วกดหมายเลขสาม แล้วก็โอนเลขที่บัญชีบัญชีธนาคารจะเป็นบัญชีประสิทธิ์บุญสา บัญชีธนาคารจะเป็นบัญชีประสิทธิ์บุญสา ถ้าไม่ใช่ชื่อนี้อย่าโอน โอเคนะร่วมบุญกันร่วมบุญกันดันๆหน่อยเพราะมันต้องใช้เงินเยอะพอสมควร ช่วยเหลือท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในการช่วยท่านทำเข้าไป เซ็นทรัลพระรามสองบ่ายสาม หกธันวา ลงตารางวันไว้เลยนะ ลงตารางวันไว้เลย เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีหนังสือด้วยนะ หนังสือ เร็วๆนี้ coming soon เหมือนกัน หนังสือ เร็วๆนี้ หนังสือ รายได้หนังสือ ไม่เกี่ยวข้องกับอาจารย์ อาจารย์เอารายได้จากการขายหนังสือทั้งหมดเข้ากองกลาง ฟังไว้เลยนะรายได้หนังสือทั้งหมดอาจารย์เอาเข้ากองกลางทั้งหมด เพื่อทำประโยชน์ต่อสาธารณชนต่อไป จะเป็นส่วนหนึ่งของการซื้อเครื่องมือแพทย์ทำประโยชน์ให้พระศาสนา ทำประโยชน์ในการดูแลเนี่ยกรมกรมราชทัณฑ์เอ่ยสถานพินิจเอ่ยบ้านพักคนชราเอ่ยบ้านเด็กยากไร้เอ่ย จะเอาเงินทั้งหมดเข้ากองกลาง หนังสือนะรายได้ทั้งหมด รายได้ทั้งหมด เอาเข้ากองกลาง ปฏิทินทำแล้วจ้า ปฏิทินไม่ใช่ไม่ทำแล้วทำจ้าปฏิทินเร็วๆนี้ coming soon ปฏิทินเนี่ย ลูกศิษย์อาจารย์เจ้าของสำนักพิมพ์เนี่ยทำแล้ววาง template แล้ววางเพจแล้ว แต่อาจารย์ยังไม่สรุปให้เขาเนี่ยอยากช่วยงานอาจารย์ต้องทำบุญต้องทำบุญด้วยอะไรมึงมาช่วยงานกูไม่ต้องทำบุญ ไม่ต้องทำบุญด้วยอะไรแค่มึงเดินเข้ามาบอกกูว่าขอมาช่วยงานอาจารย์กูก็ให้มึงทำแล้วมีงานให้ทำเยอะแยะ ไม่ต้องทำบุญด้วยอะไร เออวันที่สองอ่ะมึงไปช่วยกูปูเสื่อหน่อยไป กูจะจัดสถานที่เตรียมตัววันที่เจ็ดธันวาเนี่ย จัดปฏิบัติธรรมเนี่ยใครต้องการจะลงทะเบียนปฏิบัติธรรมกับอาจารย์สมถะวิปัสสนาวันที่เจ็ดวันที่แปดธันวา หมอเสงรังสิตปทุมธานีฝั่งตรงข้าม รังสิตปทุมธานีใครต้องการมาเจอกับอาจารย์มาฝึกปฏิบัติธรรมเก้าโมงเช้าถึงสามโมงเย็น สองวันจันทร์เสาร์อาทิตย์ เจ็ดแปดธันวาลงทะเบียนได้แล้วนะเดี๋ยวเต็มนะ ใครว่างมาได้เจอมาเจอกันได้เลยเสาร์อาทิตย์เจ็ดแปด เออเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสอง เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม ไปเจอกันฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายมีอาหารเช้าอาหารเที่ยงเลี้ยงมีของแจกมากมายมหาศาล บริษัทหมอเสงเนี่ยแจกสมุนไพรด้วย แจกยาสมุนไพรด้วย ไปเจอกันได้ลงทะเบียนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ลงทะเบียนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลมแล้วก็ เอส เอ ที ยู ลงทะเบียนได้เลยฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ลงทะเบียนได้แล้วนะใครจะมาวันเดียวก็ได้จะมาสองวันก็ได้ ใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆสามารถแจ้งความจำนง ขอที่พัก ได้เลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่บอกก่อนเป็นห้องรวมนะนอนชายนอนหญิงแยกกันห้องละห้าคน